สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับ แนวทางการไปการมาของลาวพัฒนาครับ พาไปเที่ยวลาวเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็อากาศดีครับฝนฟ้าก็เป็นใจเนาะครับเนาะครับสิพาไปเที่ยวลาวล่ะครับมื้อนี้ครับ ตัวเลขลาวงามๆเด้อครับเด้อครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนเด้อครับเด้อครับ ชุดนี้ ครับอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็เป็นของปู่ขุนงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของปู่ขุนเพิ่นมาแบบใดแนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ แนวทางของปู่ขุนงวดที่แล้ว บนล่างครับบนล่างเพิ่นจับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ 0 1 2 3 4 5หยุดไว้ซ้ำนี้ครับ6 7 8 9บ่มีครับ อันนี้เป็นชุดที่แล้วครับ หยุดไว้ที่5เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเลขวิ่งของเพิ่น เลขวิ่งของปูกลมเด่นไปเลยครับ0ครับเพิ่นมัก0เนาะครับเนาะครับ0กับ4ครับ ก็เลขที่มากับเลขที่ออกกับ06ล่ะครับ1 9 1 0 9 1 0 6ครับ91เนาะครับเนาะสำหรับเลขล่าง ครับสำหรับปู่ขุนมางามสุดๆล่ะครับชุดนี้ครับแต่ว่าบ่ฮอด6ครับ สันมีอีกจักคู่หนึ่งก็ ถือว่าสิเข้า6เนาะครับเนาะเพราะว่าเลขวิ่งของเพิ่น เลขวิ่นของเพิ่น เพิ่นให้ไปที่ สุดที่5ครับ บ่ไป6ครับ6บ่ฮอดเนาะครับเนาะครับเอา ก็เพิ่นจับคู่ครับเบิ่งเลขจับคู่ของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ02 03บ่มี02 04 05ครับจบแค่นี้ครับ บัดที่นี่ก็มาเบิ่งเลข4ครับเพิ่นจับ14 25 34ครับ ก็ บ่มีเลข6นำครับ สำหรับเลข3ตัวปู่ขุนไปที่204 205ครับ เลขที่ออกกัน106เลข3ตัวครับ106 205ครับถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อครับ เลข4ตัวก็มีแต่05 04 02 04 14 04ครับ ก็หลุดครับสำหรับตัวจับเนาะครับเนาะครับ เลขจับคู่ปู่ขุนหลุด ครับ หลุดแต่ว่าเลขวิ่นเข่าเต็มๆครับ0ตัวกลมพร้อมครับ ตัวเด่นให้พร้อมเนาะครับเนาะครับเอามาเบิ่งตอบครับ ชุดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วเนาะครับเนาะสำหรับปู่ขุน ครับบ่ได้ย่างไปหาเพิ่นนะครับ สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมาน งวดวันที่24วันจันทร์ที่24วันจันทร์ที่24แหละครับเพิ่นเอามาเผยแพร่เนาะครับเนาะเผยแพร่ครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆเอามาตอนมาฝาก FC สู่ผู้สุคน เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ของปู่ขุนพารวยแหละครับลาวพัฒนา ทางช่องเพิ่นก็มีนะครับเด้อครับผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ติดต่อทางช่องเพิ่นครับเพิ่นกำลังสร้างพระใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ซอยกันสร้างพระองค์ใหญ่ๆสิได้บุญนำกันหลายๆเนาะครับ วันที่24ครับ วันที่24มิถุนายนนะครับมิถุนายน67นะครับ เอา ผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากสร้าง องค์พระใหญ่องค์พระปฐมครับ องค์ใหญ่ๆครับ กับ ทางปู่ขุน บนล่างครับปู่ขุนเนาะครับเนาะปู่ขุน สำหรับเลขบนล่างปู่ไปที่0เลขวินเพิ่นครับ0 2 4 5 7 9ครับ มีแค่นี้ครับ0 2 4 5 7 9ก็สำหรับเลขวิ่ง ปูเนาะครับเนาะเลขวิ่ง ปูให้ไปที่7กับ4ครับ7กับ4สำหรับเลขจับคู่ปูจับคู่ไปที่ มี6คู่ครับมี6คู่เนาะครับเนาะครับ มี6คู่ด้วยกัน ก็มี0 0 7 0 7 0 7และ1 7 1 7กับ7 4ของเพิ่นล่ะครับตัวเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะครับตัวกลมของเพิ่นก็ว่าได้7 5 ผมว่าชุดนี้ของปู่ขุนแตกครับ 92 เลขปู่ขุนงามครับ มาชุดนี้ 79 ยืนยันเลยครับ เลขปู่ขุนงามครับ 74 นี่ครับ วิ่งรูด 7 กับ 4 ของปู่ขุนครับ ก็เพิ่นให้เป็นเลข 3 ตัวครับ 3 ตัวของปู่ที่นี่ครับ 074 เอ้า 074 074 นะครับเด้อครับ เอาไหมเนาะครับเนาะ 0 7 4 074 407 ครับ ครับ ตัวกลับ 917 เลขกลับไปกลับมาแล้วครับของเพิ่นครับ แล้วก็เลข 4 ตัว เลข 4 ตัวเพิ่นให้มาหลายอยู่ครับ ตั้ง 3 หางพุ้นครับ มาให้ 3 หางพุ้น แตก 4 ตัวว่าปู่นี่ครับ 92 9217 อันนี้เป็นเลข 4 ตัวครับ 9217 แล้วก็ 7 74 74 07 0774 มีอีกนะครับ 0774 ครับ อันนี้ของปู่ขุนนะครับเด้อครับ สำหรับผู้ใดมักครับ ในทางตัวเลขครับ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ ถ้าผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ มาเบิ่งตัวกลมของปู่เนาะครับเนาะ ทีนี้ ปู่กลมไปตัวใด เลขเพิ่นบ่มากมายล่ะครับ เลขปู่ขุน ก็กลับไปกลับมาเอาเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขกลมของเพิ่นก็ 47 ล่ะครับ ตัวเดียวครับ 17 เป็นตัวรองนะครับเด้อครับ งามๆ ครับ อันนี้ก็เพิ่นรองไว้ครับ กลมเด่นไว้เนาะครับเนาะครับ สี่ตัวครับ ของปู่ขุนนะครับเด้อ ปู่ขุนพารวยครับ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ มื้อนี้ล่ะครับ วันที่ 24 เนาะครับเนาะ วันจันทร์ครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวย อันนี้เป็นตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับ วิ่งรูดของเพิ่น 7 กับ 4 ครับ 7 กับ 4 จับคู่มากับ 07 17 74 แล้วครับ ตัวกลม 75 92 97 ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อสิบ่พลาดบ่หลุดเนาะครับเนาะ ครับ มื้อแลงนะครับ 2 ทุ่มครึ่งพ้อกันครับ มีเฮมีแตกครับ สำหรับชุดนี้ครับ ทางช่องถือว่าโอเค งามครับ ตัวเลขของปู่ขุนชุดนี้ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อ ครับ เอาไปร่ำไปรวยครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับ โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ความเจ็บอย่ามี ความไข้ก็อย่ามีครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ